สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงนะครับกรณีที่นักวอลเลย์บอลสาวไทยกำลังเป็นกระแสไปคว้าแชมป์ไกลถึงต่างแดนอย่างสหรัฐอเมริกาแถมคว้า MVP ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ไอ้เป๋อไอ้ป่องก็เพิ่งทราบนะครับว่าที่แถวบ้านเพื่อนเหงียนเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวเงียบสนิทเลยครับเพื่อนๆจนไปเจอโพสต์หนึ่งของเพื่อนเหงียนเนี่ยนะครับเขาก็โพสต์สงสัยว่าทำไมนะครับถึงไม่มีข่าวเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับเพราะว่าถือว่าเป็นชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันเนี่ยนะ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทไปเสียและที่สำคัญนะครับนักวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยนะครับก็มี FC อยู่ที่บ้านเพื่อนเหงียนนะครับเขารอฟังข่าวอยู่นะครับเยอะเลยนะครับ <laughs> สงสัยสื่อของเพื่อนเหงียนเนี่ยคงจะเมินนะครับกรณีที่ นักวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยนะครับอย่างคุณชมพู่ประสบความสำเร็จนะครับในดินแดนอันไกลโพ้นบ้านเมืองใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกานะครับแต่ที่เกิดมาทั้งหมดไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับกวนหมื่นตัวยงแล้วก็ไอ้เป๋อไอ้ป่องหรอกนะครับเพราะว่าแม้เรารอฟังคอมเมนต์กันอยู่นะครับไอ้เป๋อไอ้ป่องไปส่องแล้วแหมมีคอมเมนต์น่าสนใจก็เลยอยากเอามาฝากกวนหมื่นตัวยงเนี่ย <laughs> โอ้ยงามไส้เช่นเคยครับเพื่อนๆฝั่งผู้ความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกัดไอแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหล
ความคิดเห็นที่ 1 เราควรติดตามข่าวสารรอบด้านเพื่อการศึกษาและเรียนรู้ที่จะหาวิธีป้องกันหากวันหน้าเราได้เจอกัน
โอ้ตายแล้ว ไม่ดีหรอกเพื่อนเหงียนจะไปรู้ข่าวสาร
นอกเหนือจากที่ภาครัฐของเพื่อนเหงียนเนี่ยให้รับรู้เลยนะครับ
รู้เยอะไม่ดีเป็นอันตรายกับเราครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนเหงียนเนี่ยเขาน้อยอกน้อยใจไม่พอใจขึ้นมา กลัวอย่างเดียวว่าอ้างสงครามขึ้นมาอีกนะ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 2 มาตอบกับความคิดเห็นที่ 1 thailand ไม่มีอะไรให้น่าศึกษา ชาวเวียดนามเก่งกว่าคุณเชื่อฉัน
<laughs> จริง เพื่อนเหงียนเนี่ยเก่งจะตายอ่ะแหมมีน้องตรงเตงด้วยนะครับ
บอกตรงๆนะครับคนเดียวเนี่ยโอ้ยเอาอยู่อยู่แล้วเพราะอะไรล่ะครับ
ก็แหมบ้องข้าวหลามของน้องตรงเตงเนี่ยสะกดสายตาชาวโลกได้นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสีย
ความคิดเห็นที่ 3 มาตอบกับความคิดเห็นที่ 1 เวียดนามไม่สนใจกีฬาไร้สาระพวกนั้นมันไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจเวียดนามดีขึ้นเราเน้นพัฒนาแบบยั่งยืนเช่นการเป็นมหาอำนาจอะไรสักอย่าง แบบนี้ก็เข้าทางไอ้เป๋อไอ้ป่องเลยนะครับเนี่ยเพื่อนเหงียนมีประชากรตั้ง100 กว่าล้านนะครับประกาศเป็นซอฟต์พาวเวอร์มหาอำนาจโลกไปเลยครับว่าเนี่ยแหม รับนะครับเอ๋งบ้าไม่จำกัดจำนวนจากทั่วโลกนะครับมาค้าขายได้ที่เพื่อนเหงียน <laughs> เพียงเท่านี้ก็กลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลกอย่างแหล่งค้าเนื้อเอ๋งที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้เลยนะครับเผลอๆนะครับเพื่อนบ้านอย่างไอ้ชาวกาวแล้วก็ไอ้ชาวกันดารเนี่ยก็อาจจะประกาศตัวนะครับเป็นลูกค้าลำดับต้นๆนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 4 คุณไม่ใช่ชาวเวียดนามเพราะชาวเวียดนามจะไม่ตั้งคำถามแบบนี้
โอ้ตายแล้ว กูบอกกี่ครั้งกี่ทีว่าให้เลิกทานเองนะครับเนี่ยแหมเขาก็สงสัยเขาก็โพสถามเฉยๆนะครับมันเป็นประโยชน์กับเพื่อนเหงียนเองแต่ส่วนเพื่อนเหงียนไม่อยากรับรู้ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยครับเพื่อนๆเป็นผลดีกับเรานะครับเพราะเป็นความลับทางด้านการกีฬาครับเพื่อวันข้างหน้าแข่งขันกันเจอน้องตรงแตงเนี่ย <laughs> แข็งไม่เป็นเวลา โดนนะครับแหมนักตบลูกยางสาวไทยอ่ะอัดลูกบอลเข้าเป้าเต็มๆหากไอ้เป๋อไอ้ป่องไม่ช่วยนะ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับสู้จริงก็เพื่อนเงียน
ความคิดเห็นที่ 5 ถ้าคุณต้องการข่าวสารจากต่างประเทศคุณต้องค้นหาเองไม่ต้องรอจากส่วนกลางอ้าวเหรอ
<laughs> เพิ่งจะรู้นะเนี่ย ว่าเพื่อนเหงียนเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวจากโลกภายนอกนะครับเพื่อน
อาจจะไม่จริงก็ได้นะครับบางทีเขาอาจจะ คอมเมนต์เวอร์เกินไปนะครับหรือนะครับอาจจะมีข่าวสารแค่บางเรื่องนะครับที่ถูกเลือกปฏิบัติยกตัวอย่างความสำเร็จของนักกีฬาไทยนะครับหรือไอ้เรื่องเศรษฐกิจอะไรก็ได้นะครับที่เขาอาจจะไม่อยากนำเสนอให้ประชาชนเขารู้นะครับส่วนตัวคิดแค่นี้แหละครับเพื่อนแต่ถ้าหากกวนมึนตัวยงนะครับ มีข้อมูลข่าวสารนะครับก็คอมเมนต์บอกไอ้เป๋อไอ้ป่องได้นะครับ ว่าจริงหรือไม่ที่เพื่อนเหงียนเนี่ยอยากรับรู้ข่าวสารโลกภายนอกต้องค้นหากันเองนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาป้อน
ความคิดเห็นที่ 6 มาตอบกับความคิดเห็นที่ 5 เราอาจกำลังถูกล้างสมองในเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เพราะถ้าหากเวียดนามเก่งจริงทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย <laughs> เฮ้ยก็ประสบความสำเร็จอยู่นะยกตัวอย่างการแข่งขันกีฬาในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเพื่อนเหงียนก็ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับเพื่อนๆจากที่สังเกตนะครับและที่สำคัญคืออะไรครับเป็นคู่แข่งกับเราด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหจะเรียกว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลบอกนะครับอันเนี้ยเพื่อนเหงียนคิดเองเออเองเพราะคนไทยไม่รู้เรื่องครับ
โอ้ยงามไส้หนักเลยกูคราวนี้
ความคิดเห็นที่ 7 มาตอบกับความคิดเห็นที่ 6 ใครบอกคุณว่าเวียดนามไม่ประสบความสำเร็จ เราชนะสงครามสหรัฐ
ก็มากเกิดพอแล้ว <laughs> โอ้คอมเมนต์ในตำนาน มันเกี่ยวอะไรวะ <laughs> เอาไม่เป็นไรเกี่ยวก็เกี่ยวก็ได้แหมได้ยินแล้วมันชื่นใจเขาด้วย <laughs> ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสีย
ถ้าเวียดนามนะครับคิดว่าชนะสงครามก็ชนะสงครามกันแล้วกันแต่ส่วนตัวไอ้เป๋อไอ้ป่องคิดว่าอะไรครับเพื่อนๆคิดว่าอเมริกาเนี่ยนะครับมันกลับบ้านมันเพราะมันไม่รู้จะอยู่ทำไมครับสู้ไปชาวเวียดนามใต้ก็ไม่ได้สู้กับมันด้วยนะครับมันเหนื่อยมันงบประมาณก็สิ้นเปลืองเอาเวลาไปพัฒนาเศรษฐกิจดีกว่านะ <laughs> โอ้แหมแต่ก็ดีเหมือนกันนะครับถ้าสิ่งนั้นคือความสำเร็จของเพื่อนเหงียนเนี่ยเราคนไทยก็สบายใจไปอีกมากโขรเพราะอะไรล่ะครับหากเพื่อนเหงียนเนี่ยนะครับสู้อะไรใครไม่ได้เนี่ยเพื่อนเหงียนก็จะอ้างสงครามได้อยู่เรื่อยๆ <laughs> โอ้ยงามไส้สูตรจริงก็เพื่อนเหงียน
ความคิดเห็นที่ 8 มาตอบกับความคิดเห็นที่ 7 และที่สำคัญเวียดนามไม่เก็บภาษีบาปจากน้องสาวผิดกับ thailand พวกเขาได้งบประมาณจากน้องสาวทุกวันที่ทำงานในสถานบันเทิงอย่างแหล่งโคมแดง <laughs> โอ้ตายแล้ว double comment ในตำนานโอ้โหเพื่อนเหงียนมึงก็มั่วไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวไอ้เป๋อไอ้ป่องจะอธิบายให้นะครับว่า
แหล่งโคมแดงในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็มีแต่สาวๆที่มาจากบ้านเพื่อนเหงียนทั้งนั้นเลยนะครับ
และที่สำคัญคืออะไรเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับเราไม่ได้ภาษีไม่ได้อะไรสักบาทสักสลึงเลยนะครับ
แถมวันดีคืนดีนะครับเพื่อนๆเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องเอางบประมาณภาษีของเราไปดูแลอีกนะครับเพราะอะไรคนพวกนี้ใช้วีซ่าพาสปอร์ตผิดประเภทคือมาแบบนักท่องเที่ยวแต่มาทำอาชีพค้ากี <laughs> สร้างชื่อเสียให้กับบ้านเราเมืองเราและที่หนักกว่านั้นคืออะไรครับเจ็บไข้ได้ป่วยก็ใช้สิทธิ์เทียบเท่ากับเราคนไทยเพราะนักการเมืองของเรานี่แหละครับแหมไปแกล้งบ้าแกล้งโง่ออกข้อบทกฎหมายดูแลต่างด้าวนะครับ <laughs>
โหหนักเลยกูคราวนี้
สรุปนอกจากจะไม่สามารถเก็บเงินเก็บทองได้แล้วยังต้องเสียเงินดูแลนะครับเนี่ยสาวจากบ้านเพื่อนเหงียนอีกนะครับและอีกเรื่องหนึ่งอะไรที่จะบอกเพื่อนเหงียนอย่าโกหกเลยนะครับว่าที่บ้านนะไม่มีแหล่งโคมแดงเพราะไอ้เป๋อไอ้ป่องไปสืบมาแล้วนะครับอุ้ยมีเยอะกว่าบ้านเราเมืองเราอีกนะครับ
โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับสุดจริงครับเพื่อนเหงียน <laughs> โอ้โหก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
<laughs> โอ้น้ำตากูจะไหล